สวัสดีครับผม มาเบิ่งอันน้ำจุลินทรีย์เพิ่นเฮ็ดใหม่นะครับผมนี่นี่เพิ่นเฮ็ดใหม่ครับผมเพิ่งกรอกขวดอยู่ครับเนาะ เฮ็ดใหม่เดี๋ยวจะเอาไปตากแดดใหม่นะครับผม น้ำจุลินทรีย์นะครับไว้แต่หดสวนนะครับหดหัวหดสวนนะครับเนาะ น้ำจุลินทรีย์หลายบ่พี่น้องอันนี้ยังบ่เลี้ยวนะครับผมยังหลาย อ่าเพิ่นเฮ็ดใส่อ่า ไข่หน่วยหนึ่งเพิ่นว่าสันนะครับเนาะน้ำปลา น้ำปลาซ้อนหนึ่งผงชูรสซ้อนหนึ่งนะครับผม อัตราของส่วนผสมกับน้ำ นี่แหละนะน้ำประมาณลิตรหนึ่งนี่อันนี้ใส่ใส่หนึ่งซ้อนครับผม ขวดละซ้อนพี่น้องนี่ เนี่ย มันตีไข่นะครับผมตีไข่เข้ากัน ตีไข่กับน้ำปลา ครับผงชูรสนะครับเนาะ นี่นะครับใส่หนึ่งหนึ่งซ้อนนะครับเนาะ ใส่หนึ่งซ้อนนะครับอัตราการใส่นะครับผมต่อต่อต่อขวดนะครับผม มันก็เฮ็ดหลายอยู่ครับหลายครับนี่ กองเป็นขั้นรถแล้วครับผม นี่ครับ หลายอยู่ครับนี่ อันนี้บ่ท่านได้อันนี้บ่ท่านได้เป็นดีครับผมต้องเอาไปตากแดดอีกครับผมต้องไปตากแดดอีกเนาะครับเนาะ มันต้องเอาไปตากแดดอีก บ่ท่านได้บ่ท่านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ท่านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ อันนี้ซุ่มที่เพิ่นสีเฮ็ดพร้อมใส่นะครับนั่นนี่ครับ นี่พร้อมใส่นะครับผมนี่คือพร้อมใส่ ผมมาถ่ายให้เบิ่งแล้วเที่ยนึงเนาะครับอยู่ตรงนี้นะครับเนาะตอนนั้นผมก็ได้มาถ่ายให้เบิ่งเที่ยนึงแล้วนะครับผม อัตราการผสมมันก็ตามที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วครับผมเพิ่นเฮ็ดนะครับที่เพิ่นเฮ็ด แต่เพิ่นใส่ไข่หนึ่งหน่วยนะครับผมน้ำปลาแล้วก็ชูรสนะครับผม ส่วนผสมของเพิ่นนะครับเป็นสูตรของเพิ่น ใส่นะครับผม นี่ครับใส่แล้วเพิ่นก็เอามาหดนี่ครับพริกขี้หนูดกว่าพี่น้อง พริกขี้หนูแดงจึ้งเครื่องพี่น้องนี่ นี่ครับ พริกขี้หนู นะครับใส่พริกขี้หนูแดงจึ้งเครื่องนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวมาใส่นี่น้ำครับนี่เห็นบ่บวบเหลี่ยมครับผม นี่ใส่ต้นบวบเหลี่ยมเป็นหน่วยพร้อมนะครับ นี่หน่วยออกอยู่ครับหน่วยออกอยู่เนาะบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมนี่ลูกหน่อยมันนะครับเนาะหน่วยหน่อย กำลังสิออกลูกนะครับเนาะ ใส่ เห็ดแล้วมันก็มาใส่นี่นะครับ นี่ครับ นี่เพิ่นก็ใส่นะครับนั่นตะไคร้เห็นไหมครับเพิ่นเอามาใส่ตะไคร้ครับมีตะกอใหญ่พี่น้อง นี่ตะไคร้นะครับเนาะ ไข่มีตะกอใหญ่ นี่ต้นชะมวงครับผม ชะมวงยอดชะมวงเบิ่งตะไคร้พี่น้อง กอใหญ่ปะ นี่ครับ ใส่ปุ๋ยนั่นนะครับปุ๋ยน้ำนะครับผมเอาปุ๋ยน้ำมาใส่นะครับเนาะ ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำชีวภาพนะฮะ นี่ครับเป็นสวนนะครับผมเลาะสวนนะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel นำนี้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม พบพ้อกันคลิปใหม่นะครับผมโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับผมพบพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม